สำหรับการใช้งานเครื่องซักผ้านะคะ ก็เริ่มจากการเปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ใส่ผ้าเข้าไปหลังจากนั้นปิดเครื่องค่ะ แล้วก็มาใส่น้ำยาซักผ้านะคะ ก็คือจะมีน้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มก็คือแยกใส่คนละช่องกันนะคะ ก็คือแนะนำให้ใส่เป็นน้ำยาไม่ใช่ผงซักฟอก เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดเป็นคราบได้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็คือมีน้ำให้เลือกค่ะ ก็คือน้ำร้อน น้ำอุ่น น้ำเย็น แต่ละน้ำเนี่ยก็จะมี ราคาที่ต่างกันไปค่ะ ก็สมมติว่าเลือกน้ำเย็น แล้วก็คือ ก็สามารถหยอดเหรียญวันนี้ได้เลย ก็คือจะมี lower กับ upper ใช่ปะคะ lower เนี่ยก็คือหมายถึงเครื่องซักผ้า upper เนี่ยหมายถึงตรงเครื่องอบค่ะ ก็ใส่เหรียญเข้าไป เสร็จปุ๊บ เริ่มเริ่มทำงานได้เลย แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่อยากจะใช้เป็นตัว mobile banking ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเลือกตรงนี้เลย ก็เลือกผ่านตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็เป็นน้ำเย็น แล้วก็สแกน คิว อาร์ ค่ะ แล้วก็จะเริ่มมันก็จะเริ่มเองเลยค่ะ